ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสของในหลวงรัชกาลที่ สิบ เดินทางกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับเมืองไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับมีภาพของท่านอ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีคนไทยบางส่วนมารอต้อนรับ การเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทยของท่านอ้นนั้น เป็นข่าว
ในฐานะคนไทยที่จากประเทศตัวเองมา ยี่สิบ ปีแล้ว ยี่สิบสอง ปีแล้วที่ผมไม่ได้กลับประเทศไทยนะครับ มันรู้สึกว่าตื้นตันใจจริงๆ ที่เจอคนไทยและอยู่ในหมู่ชนชาวไทยนะครับ ผมคิดถึงเมืองไทยมาก หวังว่าวันหนึ่งในอนาคตจะได้มีโอกาสกลับเมืองไทยครับ